ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวนะคะ ดงปือนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็พามา ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาตอนสายๆนะคะ ทุ่งนาตอนสายๆค่ะ ก็มาดูฟักทองค่ะ ฟักทองแก่หรือยังนะคะ มาดูฟักทองจ้า ลูกนี้ก็แก่แล้วนี่แตงไทยนะคะ แตงไทยลูกนี้แก่แล้วนะคะ แก่แล้ว เก็บไปกินหลายลูกแล้วค่ะ เก็บไปกินหลายลูกแล้ว เดี๋ยวไปดูฟักทองกัน ลูกตาล วันนี้ลูกตาลมาด้วย อุ้ยลื่น ลูกตาล กูเกิล โอ้โห กูเกิลนี่อะไรอ่ะ ฮะ ตาลหนีลูก มันลูกใหญ่แล้วมันแก่หรือเปล่าเนี่ย ยังไม่แก่ นี่นะคะ เอาตาลหนีที่ลูก นี่นะคะ ลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะดูลูกใหญ่ๆมันแก่หรือยัง หญ้ารก นี่ลูกนี้ ลูกนี้ ลูกนี้น่าจะแก่แล้วมั้งคะ ตะปุ่มตะป่ำแล้ว ไปดูต่อ มีไหมเอ่ย จะเอาฟักทองไปเชื่อมค่ะ จะเอาฟักทองไปเชื่อม นี่มันดงหญ้าหรือดงป่า ลูกนี้ยังไม่แก่ ลูกนี้ยังไม่แก่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูลูกใหม่ มีหรือเปล่า ไปเรื่อยๆ ไหนอ่ะ มีไหมอ่ะ อีกมือหนึ่งก็ถือถุง ถือมีดนะคะ อ้าว ลูกนี้เน่าไปซะแล้ว อ้าว กูเกิล ถามจริง ถามจริงเหอะ ถามจริงเหอะ ถ้าไม่ลงน้ำนี่มันจะเป็นไงไหม มันจะเป็นอะไรไหม หืม ถ้าไม่ได้ลงน้ำเนี่ย หรือเรา ฮะ เอกลักษณ์หรือว่าไง ต้องมีแหนติดที่ปาก เรานี่นะ เดี๋ยวแม่ดูก่อน มันมีกี่ลูก เอ๊ะ เน่าหลายลูกเลย ลูกนี้ก็เน่า มีอีกไหม พ่อว่ามีตั้ง10ลูก อยู่ไหนมั่งวะ เอาลูกนั้น ลูกเล็ก เดินเหยียบซะแล้ว ลูกนี้ฝ่อ ไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ก็ ไหน มองไม่ค่อยเห็น โอ้ยยุง นี่ก็ลูกไม่ค่อยใหญ่ อันนี้ก็ลูกไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ยังไม่แก่ค่ะ โอ้ ยุงกัดหน้า อู้ยุงบิน อู้ ยุงเข้าหู บินเข้าหูเลย มีลูกแก่อยู่หนึ่งลูก นู่นก็ลูกหนึ่ง จะตกน้ำแล้ว นี่อีก นี่อีกหนึ่งลูก ลูกนี้ก็ยังไม่แก่ ยังไม่แก่นะคะ เดินไปดูอีก มีไหม นี่ ลูกนี้ก็อีกหนึ่งลูกนะคะ ลูกนี้ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ น่าจะได้ลูกนั้นที่แก่ ไป มีแก่ไหม มีนี่แก่ไหมลูก นี่ลูกนี้แก่ไหมอ่ะ ลูกนี้แก่ไหม ลูกนี้น่าจะแก่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูใหม่ก่อน มีอีกไหม ดูลูกใหญ่ๆ มีไหมตาล มีมันแก่ๆไหมลูก โอ้ฝ่อเยอะอะ เดี๋ยวเราไปได้ลูกนู้น นี่มันป่าใช่ไหม อ้าว ลูกนี้ ลูกนี้อีกนะคะ ลูกนี้ก็ยังไม่แก่ ไป ตาล แก่ไหมลูกนั้น ลูกนั้นก็ไม่แก่ แก่ไหม ไม่แก่ อุ้ย นี่อีก ก็ไม่แก่นะคะ ลูกนี้ก็ยังไม่แก่ มีหลายลูกจ้า เราก็เดินไปดูเรื่อยๆ ว่าเราจะเอาลูกไหนนะคะ ฟักทองอยู่ในป่าหญ้า ลูกนี้ลูกใหญ่ แก่หรือยัง ก็ยังไม่แก่นะคะ ก็ยังไม่แก่ มีเป็นสิบสิบลูกเลย ได้ลูกนั้นลูกเดียว นี่ ลูกนี้อีก ลูกนี้อีกก็ลูกใหญ่ เห็นไหมเอ่ย ปุ๊กมองไม่เห็นเลย ใบอยู่ไหนอะ นี่ ลูกนี้นะคะ ลูกใหญ่ ก็ยังไม่แก่ค่ะ อันนี้ก็ลูกอ่อน น่าจะได้อยู่แถวต้นๆ นู่น มีหลายลูกอยู่นะคะ ลูกเล็กๆ ก็ยังมีอยู่นะคะ กูเกิล ลูกตาลไปไหน แม่กลับแล้วนะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ปุ๊กขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ๊กไปตัดตรงนู้นก่อน ได้หนึ่งหรือสองลูกนะคะ แต่จะเอาแค่ลูกเดียวพอ เพราะว่ามันยังแก่ไม่จัดนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า ดงปือ ให้ดูดงปือ ค่ะ สวัสดีจ้า